ไม่ใช่ว่าไอ้พุทโธเป็นของไม่สำคัญสำคัญตั้งแต่ต้นทีเดียว พุทโธนี้จะฝึกให้จิตมีความเชี่ยวชาญเฉลียวฉลาดก็ต้องอาศัยพุทโธ เวลามาเชี่ยวชาญเฉลียวฉลาด แล้วพิจารณาไม่หยุดไม่ยั้งห้ามไม่อยู่ แล้วให้มาอยู่กับพุทโธอีก มาอยู่พุทโธไม่เอาไหน บังคับให้อยู่กับพุทโธที่มันก็โยนเข้ามาโยนเข้ามามารู้อยู่กับพุทโธโดยเฉพาะจิตก็สงบเย็นนั่น พระเจ้าว่านะที่เป็นอุบายวิธีการเจ้าของฝึกตัวเอง ไม่ใช่จะต้องอาศัยครูบาอาจารย์สอนทุกแง่ทุกมุมเราต้องคิดของเราเอง อย่างที่ว่านี่คิดเอง มันหมุนตลอดเวลาทำไงให้มันหมุนให้อยู่กับพุทโธ พออยู่กับพุทโธที่วัดหมุนมันก็หยุด ไม่หยุดเป็นพุทโธไม่ได้สติก็กลับอยู่กับพุทโธเรียกสงบ แน่ว ใจรู้สึกว่าเหมือนถอดเสี้ยถอดหนาม เบาหมดเลย เพราะถอนเรายันจะออกพิจารณาทำอย่างไรก็ออกเมื่อมันจะเหนื่อยเว้ยล้ามากแล้วให้หักเข้ามาหาพุทโธ ให้อยู่กับพุทโธจิตสงบกับพุทโธ แล้วเย็นสบายสบายให้พากันจำเอา ไม่คิดบ้างไม่ได้ เราจะเอาตามความใจตามใจชอบอะไรไม่ใช้ปัญญาพิจารณานี่มันไม่ค่อยได้เรื่องนะ นี่ก็ใช้ปัญญาบังคับ ให้มาอยู่กับพุทโธ แล้วสุดท้ายมันก็ได้ อยู่กับพุทโธไม่ไปไหนมันก็เลยไม่ออก อยู่เจ้าเอา วันนี้ก็มาเยี่ยมพี่น้องทั้งหลายละ วัดนี้ก็สร้างขึ้นแล้ว สร้างขึ้นให้ภาวนานะพระ อย่านอนใจ อยู่ที่ใดให้มี สติติดกับจิตอยู่ตลอดเวลาจิตจะสง่างามขึ้นมา พอจิตสง่างามแล้วอะไรสู้ไม่ได้นะ ไม่มีอะไรสู้ได้ในโลก ความสง่างามความผ่องใส ความแปลกประหลาดอัศจรรย์จะอยู่ที่จิตหมด จิตนี้จะมีความสง่างามเป็นอย่างนั้น ขอให้ฝึกให้ได้นะ ถ้าไม่ฝึกวิ่งตามอารมณ์วิ่งตามอารมณ์เอาพุทโธใส่ก็หลุดมือไป เอาบทธรรมบทใดใส่ก็หลุดมือไปใช้ไม่ได้ ให้อยู่กับพุทโธจริง แล้วมันก็สงบก็ว่าได้ พากันเจ้าเอากรรมฐาน <coughs> ต้องใช้ปัญญานะ <coughs> ไม่ใช้ปัญญาไม่ได้ กรรมฐาน นี่ใช้ตลอดเราจะได้มาพูดให้หมู่เพื่อนฟัง เอาแต่ครูบาอาจารย์สอนได้ก็จะทำอย่างไรอย่างไรอุบายวิธีการ สติปัญญาเจ้าของไม่มีมันก็ไปไม่ได้เหมือนกัน ต้องเอาให้ได้โดยสติปัญญา เอาละวันนี้ก็พูดเท่านั้นละนะไม่พูดมากแล้ว มันเหนื่อย ธรรมดาท่านไม่ ธรรมดาท่านจะไม่ยุ่งอะไรกับที่อยู่ที่พักพออยู่ได้ท่านอยู่นะ เท่านั้นเท่านั้นละ คือท่านมุ่งต่อธรรม ภาวนามุ่งต่อภาวนามุ่งต่อธรรม ไปที่ไหนที่ไหนพออยู่ได้ท่านอยู่ ร่มไม้ ชายป่าชายเขา ตามถ้ำท่านอยู่อย่างนั้น ภาวนาสะดวกสบาย อันนี้มันเป็นเรือพ่วง ถ้าตั้งวัดที่ไหนประชาชนญาติโยมก็ลุงเขาว่าเราก็ต้องปลูกอย่างนี้แหละ ท่านอยู่ที่โน่น อยู่เที่ยวกรรมฐานนั้นท่านไม่ได้มีประชาชนญาติโยมติดตามแล้วไม่มี ท่านไปของท่านเงียบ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 เขาป่าเขา ไปเรื่อย อันนี้กรรมฐานทุกวันเลยมันกรรมฐานแห่ <laughs> ไปไหนแห่กันไป หลวงตาบัวแล้วไปไหนแห่เดี๋ยวนี้ โอ้ ผิดกันมากเหรอ คือไปสบายบาตร แบกกดแล้วเข้าป่าเข้าเขาเลย ไป เดินจากที่นี่ไปถึงที่นั่น ไปเดินจงกรมไปตลอด การไม่เผลอนะ เดินจากที่นี่ไปที่นั่นก็เดินจงกรมไปตลอด อยู่อย่างนั้นพอตื่นปั๊บเข้ามาจิตกับสติจับกันแล้ว จับกันแล้ว ฟังก็ละนักภาวนาทั้งหลาย ท่านไม่ห่วงข้างนอก ข้างใน จับติดจับติดตลอดเวลา <coughs> เดินไปที่ใดที่ใดเป็นเดินจงกรมไปตลอด ไปสนใจกับอะไรกับใคร แล้วเข้าป่าเข้าเขาไปไหนเป็นเดินจงกรมไปตลอดเลย นั่นแหละนักภาวนา สติกับจิตไม่เผลอจากกัน นั่นแหละเรียกว่านักภาวนา ถ้าสติเผลอเมื่อไร การภาวนาก็ลดลงมาลดลงมา อันจะเรียกว่าการภาวนา <coughs> ดูจิต มันจะคิดเรื่องอะไรต่ออะไรจิตมันจะดีดเข้าวันอยู่ตลอดสติจับปุ๊บไว้ มันก็ไม่คิด คิดก็คิดด้วยสติคิดด้วยสติเป็นประโยชน์ไปหมดแล้ว อย่างนั้นเรื่องภาวนา ครูอาจารย์พา เดินภาวนาไปตามป่าตามเขา ไปอยู่ตามร่มไม้ชายเขา กระต๊อบกระแตบอยู่ไปอย่างนั้นแหละ ที่ทุกวันนี้มันเป็นเรือพ่วง พอพระกรรมฐานไปอยู่ที่ไหนประชาชนญาติโยมลุมเลย ก็เลยเป็นเรือพ่วงศาลาก็ฟาดเท่าภูเขา ศาลากรรมฐานกระต๊อบนิดเดียว เท่านั้นพอ กรรมฐาน นั่งอยู่ด้วยกันสามองค์ศาลา นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่ ศาลาพักกรรมฐาน สามองค์ พอดีพอดีนั่งภาวนานั่งฉันจังหันสามองค์พอดี นั่งภาวนา อยู่ที่ไหนเป็นภาวนาตลอด จิตมันดื้อไม่ได้ ถ้าลงสติได้จับแล้ว จิตนี่จะดื้อไม่ได้ไม่ดื้อ สติจับปั๊บจับปั๊บตลอด ต่อไปก็จิตก็เชื่อง พอเชื่องแล้วก็สงบ สงบแล้วก็ผ่องใส สง่างามอะไรจิตที่ได้รับการซักฟอก ด้วยความเพียรมีสติเป็นผู้ควบคุม เป็นอย่างนั้นแหละ <coughs> ไม่ใช่สักแต่ว่าไปเดินจงกรมแล้วนั่นคือความเพียร อยู่ที่ไหนท่านมีความเพียรตลอด สติกับจิตไม่ห่างจากกันเลยติดแนบติดแนบอยู่ตลอด อันเรียกว่าภาวนา ให้จิตมันก็ไม่ดีดไม่ดิ้น ให้สงบพอสงบแล้วก็เย็นจากนั้นก็สว่างไสว <coughs> พอมันก้าวขึ้นสู่ สติปัญญาอัตโนมัติแล้วทีนี้มันจ้าไปหมดเลยนะ นี่แหละการฝึกหัดจิตใจให้ท่านทั้งหลายจำเอาไว้ <coughs> เบื้องต้นสติคือจิตที่มันเหมือนลิง มันดีดมันดิ้นอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ทีนี้ก็ สตินี่เหมือนแมวควบคุมไว้ จิตที่เหมือนหนู โดดนั้นโดดนี่แมวควบคุม สติจับไว้จับไว้ อันนี้ก็ต้องใช้การฝึก ไม่ฝึกไปได้ มันจะว่าแว่คอนแคลนไว้ จะ <coughs> คึกขนองขนาดไหนก็ตามเถอะหนีสติไปไม่ได้ สติควบคุมแล้วอยู่ทางนั้นแหละ เรื่องการภาวนา ให้พากันเข้าใจ เรื่องภาวนาเป็นสำคัญมากนะสิ่งไม่เคยรู้เคยเห็นมันเห็นหมดนะ เรื่องภาวนาที่เห็นในใจรู้ในใจรู้อย่างไม่สงสัยด้วย ไม่ต้องไปถามใครเจออะไรเข้าไปปั๊บ ไม่สงสัยไม่สงสัย รู้อะไรเกี่ยวกับจิตเห็นธรรมเป็นอย่างนั้น รู้อะไรอะไรมันชัดเจนชัดเจน ที่จิตที่ฝึกอย่างนั้นนะการฝึก เราเวลาเรานั่งรถไปเราเห็นพระ ท่านเดินกรรมฐานท่านสะพายบาตรแบกกลดไป มันอดคิดไม่ได้นะ ที่ท่านไปอย่างนี้ ท่านไปด้วยวิธีการอะไรนะ หรือไปแบบกรรมฐานโกโก้อะไรนะหรือสติปัญญา พิจารณากันจับกันอยู่ตลอดเวลาซึ่งเป็นนักภาวนานะ ท่านไปแบบไหน อดคิดไม่ได้ละ เพราะเราก็ขึ้นรถไปรถมาเห็นพระกรรมฐานซึ่งเป็นเหมือนเรา ท่านสะพายบาตรแบกกลดไป แล้วอดคิดไม่ได้ละ จิตของท่านไปยังไงเวลานั้น คือธรรมดานักภาวนาในจิตจะไม่ออกจากตัว จิตจะติดอยู่กับตัวเดินจะไปไหนก็เดินจงกรมไปเลย ไม่ว่าจะเข้าป่าเข้าเขาที่ไร สติกับจิตนี่ไม่ห่างจากกันละติดกันเลยเป็นอย่างนั้น <coughs> ที่ต่อไปจิตมันก็เชื่อง ค่อยสงบก็ว่าพอจิตค่อยสงบแล้วค่อยเย็น จากเย็นแล้วก็สว่างสวัยขึ้นมา จิตที่ได้รับการควบคุมด้วยสติ สติเป็นของสำคัญมากนะ การภาวนาเนี่ย สติเป็นของสำคัญมาก เมื่อถึงขั้นสติปัญญาเป็นอัตโนมัติแล้วไปที่ไหนมันก็หมุนมันเป็นธรรมล้วน เป็นธรรมล้วนๆล้วนๆไม่มีโลกเข้ามาแฝงเลย มีแต่ธรรมล้วนๆล้วนๆอย่างนั้น ท่านภาวนาของท่าน ถึงขั้นสติปัญญาเป็นอัตโนมัติแล้วนั่นแหละคือความเพียรกล้า ไม่หลับไม่นอนบางคืนไม่นอนเลย คือมันจะหมุนของมันอยู่อย่าง กิเลสกับธรรมฟัดกันฟัดกันฟัดกัน เรื่อยเรื่อย เอาจนกระทั่งถึงพักจิตไม่ได้ คือมันหมุนของมันเองแล้วว่ากิเลส ก็เป็นข้าศึก ธรรมะก็เป็นข้าศึกฟัดกัน ทีนี้เมื่อกิเลส ยังมีกิริยาต่อสู้อยู่ธรรมะจะนอนใจอยู่ไม่ได้มันก็ต้องฟัดกันอยู่ เรียกว่าต่อสู้กันอยู่ตลอด ไม่มีกรรมการห้ามแล้ว มีสติคอยดู ให้เอาไปว่าเวลามันหนักเข้ามากๆเลย จะให้หยุดไม่หยุดนะ ภาวนาอันเงื่อนนี้ต่อเงื่อนนั้นเงื่อนนั้นต่อเงื่อนนั้นมันจะพุ่งพุ่งของไป เรื่องสติกับจิตฟัดกันกับกิเลส มันจะไปแล้วว่าอย่างนั้น สุดท้ายมัน ห้ามไม่อยู่ เวลามันหมุนเข้ามาแล้วสติกับจิตฟัดกันกับกิเลสหมุนกันฟัดกันเหมือนนักมวย ไม่มีกรรมการ ห้ามไม่อยู่ มันเอาจริงๆแล้วห้ามไม่อยู่ สุดท้ายก็เลยมาเอาพุทโธเป็นที่ยุติ ไม่ให้ไปไหน มันบูของมันเงื่อนนั่นต่อเงื่อนนี้ต่อเงื่อนนั่นต่อตลอดนะ เรื่องปัญญามันออกก้าวเดิน สู้กับกิเลส มันต่อเงื่อนกันไปโดยลำดับที่เจ้าของจะตาย กลางคืนนอนไม่หลับ คือมันบูแล้วมัน กลางวันยังจะไม่นอนอีก คือนอนมันก็ไม่สนใจจะนอน มันพุ่งพุ่งหรือว่าอะไรจิตนี่ นั่นแหละอันนี้ก็ต้องมีวิชาห้ามมัน ต้องหาเองนะ ความคิดเขาอ่านเจ้าของหาเอง <coughs> นี่หักได้ด้วยพุทโธเนี่ย เวลามันไปซะมากว่าเราไม่ให้ไปนะให้จับพุทโธอันเดียวให้อยู่กับพุทโธให้รู้อยู่กับพุทโธไม่ให้ออก นี่พอรู้อยู่กับพุทโธจุดเดียวมันก็ค่อยสงบลงสงบลง พอสงบลงก็แน่วเลย จิตที่คิดยุ่งตลอดก็ สงบหมด นี่ก็จับได้อ๋อเป็นอย่างนี้เอง เวลา ที่แรกเราฝึกหัดที่แรกเราก็เอาพุทโธ ฝึกที่แรกจนกระทั่งจิตมัน มีความเชี่ยวชาญ จนกระทั่งพิจารณาไม่หลับไม่นอนแล้ว เอาอะไรห้าม เราก็เลยต้องให้มาอยู่กับพุทโธ เอาพุทโธวัดไว้ไม่ให้ออกให้อยู่กับพุทโธรู้อยู่กับพุทโธเท่านั้นต่อไปมันก็ค่อยสงบลงลงลงกับพุทโธ จิตเย็น นั่นเป็นอย่างนั้นนะ อันนี้ต้องเป็นเจ้าของพิจารณาเอง จะให้คนอื่นไปสอนทุกแง่ทุกมุมไม่ได้นะ ต้องเป็นเจ้าของเป็นผู้คิดผู้อ่านเอง เช่นเวลาว่าจะหยุดได้ก็ด้วยอำนาจของพุทโธ พุทโธฝึกต้นเบื้องต้น อาศัยพุทโธ จนมันมีความเชี่ยวชาญ หมุนตัวเป็นเกลียวไปแล้วทีนี้จะห้ามมันไม่อยู่ ห้ามไม่อยู่ทำอะไรหักเข้ามาหาพุทโธ ให้อยู่กับพุทโธไม่ให้ออกไปไหนอยู่กับพุทโธก็สงบลงที่นั่นนั่น เป็นอย่างนั้นแหละ นี่เคยภาวนามา ไม่ได้ ไปศึกษาจากใครนะหากเป็นอุบายวิธีการเจ้าของฝึกเจ้าของ แต่อย่างว่าไม่หยุดที่ทำอะไรมันจะหยุด และสุดท้ายก็เอาพุทโธ ให้อยู่กับพุทโธไม่ให้อยู่กับอาการต่างๆที่จิตไปเกี่ยวโยงกันไปด้วย สติปัญญาฟัดกับกิเลสฟัดกัน แล้วทีนี้ก็ให้มาอยู่กับพุทโธพุทโธ จนกระทั่งจิตสงบเข้ามาอยู่กับพุทโธ สงบแน่ว ใจเย็นสบาย ไอ้จิตที่มันวุ่นทั้งนั้นหยุดหมด เพราะอำนาจของพุทโธกับสติบังคับให้อยู่ในจุดเดียว ไม่ให้มันซ่านไปตาม ความพิจารณานั่น มันมีอย่างนั้นนะไม่ใช่ว่า ไอ้พุทโธเป็นของไม่สำคัญสำคัญตั้งแต่ต้นทีเดียว พุทโธนี้จะฝึกให้จิตมีความเชี่ยวชาญเฉลียวฉลาดก็ต้องอาศัยพุทโธ เวลามาเชี่ยวชาญเฉลียวฉลาด แล้วพิจารณาไม่หยุดไม่ยั้งห้ามไม่อยู่ แล้วให้มาอยู่กับพุทโธอีก มาอยู่พุทโธไม่เอาไหน บังคับให้อยู่กับพุทโธที่มันกระโยนเข้ามาโยนเข้ามามารู้อยู่กับพุทโธโดยเฉพาะเฉพาะจิตก็สงบเย็นนั่น พระเจ้าบอกนะที่เป็นอุบายวิธีการเจ้าของฝึกตัวเอง ไม่ใช่จะต้องอาศัยครูบาอาจารย์สอนทุกแง่ทุกมุมเราต้องคิดของเราเอง อย่างที่ว่านี่คิดเอง มันหมุนตลอดเวลาทำไงให้มันหมุนให้อยู่กับพุทโธ พออยู่กับพุทโธที่มันหมุนมันก็หยุด ไม่หยุดเป็นพุทโธไม่ได้สติเรากลับอยู่กับพุทโธเรียกสงบ แน่ว ใจรู้สึกว่าเหมือนถอดเสี้ยถอดหาม เบาหมดเลย เพราะถอนเรายันจะออกพิจารณาทำอย่างไรก็ออกเมื่อมันเหนื่อยเมื่อยล้ามากแล้วให้หักเข้ามาหาพุทโธ ให้อยู่กับพุทโธจิตสงบกับพุทโธ แล้วเย็นสบายสบายให้พากันจำเอา ไม่คิดบ้างไม่ได้ เราจะเอาตามความใจตามใจชอบอะไรไม่ใช้ปัญญาพิจารณานี่มันไม่ค่อยได้เรื่องนะ นี่ก็ใช้ปัญญาบังคับ ให้มาอยู่กับพุทโธ แล้วสุดท้ายมันก็ได้ อยู่กับพุทโธไม่ไปไหนมันก็เลยไม่ออก เจ้าเอา วันนี้ก็มาเยี่ยมพี่น้องทั้งหลายละ วัดนี้ก็สร้างขึ้นแล้ว สร้างขึ้นให้ภาวนานะพระ อย่านอนใจ อยู่ที่ใดให้มี สติติดกับจิตอยู่ตลอดเวลาจิตจะสง่างามขึ้นมา พอจิตสง่างามแล้วอะไรสู้ไม่ได้นะ ไม่มีอะไรสู้ได้ในโลก ความสง่างามความผ่องใส ความแปลกประหลาดอัศจรรย์จะอยู่ที่จิตหมด จิตนี้มีความสง่างามเป็นอย่างนั้น ขอให้ฝึกให้ได้นะ ถ้าไม่ฝึกวิ่งตามอารมณ์วิ่งตามอารมณ์เอาพุทโธใส่ก็หลุดมือไป เอาบทธรรมบทใดใส่ก็หลุดมือไปใช้เวลา ให้อยู่กับพุทโธจริง แล้วว่าก็สงบก็ว่าได้ หากเจ้ากรรมฐาน <coughs> ต้องใช้ปัญญานะ <coughs> ไม่ใช้ปัญญาไม่ได้ กรรมฐาน นี่ใช้ตลอดเราจะได้มาพูดให้หมู่เพื่อนฟัง เอาแต่ครูบาอาจารย์สอนได้ก็จะทำอย่างไรอย่างนั้นอุบายวิธีการ สติปัญญาเจ้าของไม่มีมันก็ไปไม่ได้เหมือนกัน ต้องเอาให้ได้โดยสติปัญญา เอาละวันนี้ก็พูดเท่านั้นละนะไม่พูดมากนะ มันเหนื่อย พูดมากเลยพูดเสียงไม่ค่อยออก <coughs> พูดก็เสียงไม่ค่อยออก ว่าเยี่ยมพี่น้องทั้งหลายวันนี้ก็นับว่าเป็นมงคล
เจ้าค่ะ
นั่นบ้านเลย อ่างทองแล้วเนี่ย จะเล่นอะไรไหมเอา
ให้10,000เจ้าค่ะ แล้วก็ถวายเช็ค 1,000 แล้วก็แม่ฝากมา 2,000 เจ้าค่ะ 2,000 กับ 100
เหรอ
12,100 แล้วก็เช็ค 1,000 เจ้าค่ะ
พอใจพอใจเอามาเอารับไป พอใจ พอใจพอใจ เอาดอกไม้มาไปบูชาพระ มาเอาวะ เอานี่ไปบูชาพระ ไปเอาบูชาพระแล้วพานดอกไม้มา นี่อยู่อ่างทองแล้วเนี่ย ไม่ใช่ใกล้ๆอยู่อ่างทอง พอทราบว่าอาจารย์มาว่าก็ลูกศิษย์